สวัสดีพี่ FC ทุกท่านแล้วก็ผู้ที่ติดตามรับชมช่องลูกพีช Channel นะคะ ห่างหายไปหลายวันนะคะ คิดถึงพีชกันบ้างไหมคะพี่ๆวันนี้นะคะ เปิดฉากกันที่คอกหมูบ้านห้วยสะเท่ากันเลยนะคะ เพราะว่าวันเนี้ยพีชจะมาดูหมูที่พีชจะต้องใช้ทำพิธีในการที่ต้องทำพิธีเลี้ยงผีนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกคือใครที่ติดตามพีชติดตามชนเผ่าของพีชนะคะ ชนเผ่ากะเหรี่ยงแดงจะรู้ว่าการทำพิธีของพีชเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ก็คือการเลี้ยงล้มหมูนะคะ เมื่อใดที่มีคนเจ็บคนป่วยหรือว่าคนเสียภายในบ้านนั่นก็คือพ่อของพีชนั่นเองนะคะ ซึ่งพี่ๆหลายท่านก็อาจจะรู้เรื่องของพ่อแล้วเนาะคือมันต้องทำการเลี้ยงผีนะคะ เรียกขวัญให้พีชแล้วก็เรียกขวัญให้คนในครอบครัวเนาะไม่ใช่หมูตัวนี้นะ <laughs> ที่มาเปิดฉากนี้ไม่ใช่หมูตัวนี้นะคะ อันนี้หมูเขานะคะ ที่หมูที่พีชจองไว้เนี่ย น่าจะเป็นหมูดอยสีดำที่คุณป้าจองไว้ให้นะคือแม่หลวงนั่นเองนะคะแม่หลวงจองไว้ให้พีชหนึ่งตัว ตัวใหญ่มากนะคะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน บ้านหลังไหนเนาะเพราะว่าพี่ก็เพิ่งมานี่แหละ <laughs> ไม่ได้มาหาคุณยายประมาณ 2-3 วันแล้วนะคะ ก็เลยซื้อกับข้าวมาให้นะคะ วันนี้ จัดหนักจัดเต็ม ฝากเงินไว้ให้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะคะ ประมาณ 2-3 วันละ ฝากไว้เยอะอยู่ แล้วก็ซื้อกับข้าวมาให้นะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะกินอะไรกันนะคะ น้องหมู เอ้ยแปลกมากเลยว่าจริงๆอ่ะหมูบนดอยที่เนี่ยมันจะเป็นสีดำแต่เนี่ยเป็นสีขาว ลูกมันเป็นสีดำด้วยนะคะ เอ้ยอย่าทำน้องลูก มันใช่ลูกมันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เฮ้ย สะดุ้งสะดุ้ง ตกใจตกใจ
หน้าเหมือนแพนด้าเลยเนี่ย
เออไม่ใช่ หมูไม่ใช่หมูแพนด้าหมูแพนด้าเพราะว่ามันมีจุดจุดสีดำนะคะหมูแพนด้าหรือเปล่าคะ ว่าไงลูกคือพี่จองไว้เนี่ยน่าจะตัวใหญ่พอสมควรเพราะว่าต้องเลี้ยงแขกในครอบครัวแล้วก็ ที่บ้านนะคะ น่าจะเลี้ยงที่บ้านพี่นะคะ ซึ่งการเลี้ยงหมูวันนั้นอ่ะพี่ก็ต้องถ่ายทำลงในช่องอยู่แล้วนะคะ ก็รอติดตามได้นะคะ วันนี้อยากอวดเสื้อจังเลยอ่ะ <laughs> อีกแล้วนะคะ คือไปสั่งทำเสื้อมาใหม่นะคะไอ้ธงชาติกะเหรี่ยงนะมีคนบอกว่าเป็นธงชาติอะไรธงชาติของเนเธอร์แลนด์ฮะ
ฝรั่งเศส ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเหรอเออสวยไหมคะนี่คือออกแบบเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ให้ดูข้างหลัง นี่มีชื่อช่องแล้วนะมีชื่อช่องแล้วนะ ทำไปทำใส่ประจำช่องไปงานทำไว้ถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวยไหมคะ สวยมาก ดูเต็มๆได้ที่เพจลูกพีช Channel นะคะ สวยเนาะอ่ะโอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปหาคุณยายก่อนละกันเนาะ เมื่อกี้ก็โทรหาแล้วว่าจะเข้ามาหาในห้วยนะคะ เดี๋ยวก็เราต้องเอามอเตอร์ไซค์นะคะ ไปดูหมู ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะแถวๆนี้แหละ คิดถึงบรรยากาศบนดอยมากเลย ไม่ได้มาหลายวันนะคะ เพราะว่าติดงานที่ในเมืองติดงานศพคุณตานะคะ ก็คือ พ่อของแม่พีชนั่นเองนะคะ ที่หมู่บ้านเกิดบ้านศพสอยเนาะ หนักมากไปเดี๋ยวที่จะขึ้นไปหาคุณยายก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อให้ฟรีๆนะคะแลกกับข้าวหนึ่งมื้อ <laughs> ถ้ามีนะ มาทีไรนี่คือต้องกินข้าวตลอด มันเป็นอะไรไม่รู้ว่าเราพอเรามันไปอยู่ในเมืองแล้วเรากลับมาบ้านดอยของเราทีไรเราก็อยากกินกับข้าวดอยเนาะ คิดถึงถนนตอน อะไรนะหน้าฝนเลยอะที่มันลื่นๆ เดี๋ยวเราก็ต้องมอไซค์ไป ไอหมี ไอหมีไอหมี ไอหมี หมี อันนี้คือรปภ ประจำบ้านหมีหมีหมี มา
มาอีกตัวละ
มา เออ มา เดี๋ยวพอตะวันเด เดี๋ยวพอตะวันเดหมีไป มามา ไปค่ะเดี๋ยวขึ้นไปที่บ้านคุณป้ากับ ไปหายายก่อนละกันเดี๋ยวพี่เอากับข้าวไปให้ป้าก่อนนะคะคุณยายเขาอยู่ข้างหลังกันนะคะเดี๋ยวไปหาคุณยายข้างหลัง พ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่หลวง ขี่ในนี้
เสียพ่อนะแม่
ขี่
ดามาบอดา
บอกนะ ฮะ บอกว่ามีโปกนะ เอาไว้ในห้องครัว
เอาละนี่
เอาข้าวไว้ก่อนทำอะไรกันอยู่
เคยแล้วตีที่
เกี่ยวข้าว โอ้นี่หมูไม่ใช่หมูตัวนี้หมูตัวนี้แม่หลวงไม่ขายนะคะ
มันจะกินหมดไหมเนี่ยโคตรเยอะเลย
หมดสิดูดูดูมันกินดูมันกิน โอ้
มื้อหนึ่งมันกินเยอะขนาดนี้เลย
ใช่ บุฟเฟ่ไง บุฟเฟ่อาหารดอยไง มันก็จะกินตลอดนี้แหละค่ะ อันนี้นั่งคุยกันตามภาษาคนแก่ เนี่ยคุณยายมาอยู่ที่นี่ฮะ
เพื่อน เพื่อน
ใช่เพื่อนมาเที่ยวหา คุณยายมาอยู่ที่นี่ก็จะมีเพื่อนนะคะพูดคุยสนุกสนานมาเที่ยวหาอันนี้ก็เป็นน้องสาวยายเอาไม่ใช่ <laughs> ลูกสาวยาย <laughs> ไม่รู้อะไรให้กินอ่ะ
ไม่ได้
ที่เดียวนะ
มันเงียบหมอนะ
หยกกล้วย เงหมอเงหมอนะหยกกล้วยอ่ะ เงหมอเงหมอว่าหยกกล้วย เงหมอ
เงียบหมอ
แต่ว่า แปลกไหมหมูดอยอ่ะจริงๆฮะ
แดะ
โบสเละเนี่ยกับใบสแลนนะคะน่ะเอามาคลุกใส่ ปกติหมูดอยนี่มันจะไม่ค่อยสะอาดเนาะแต่แม่หลวงล้างมันคือคอกมันสะอาดมากนะคะ
มันลูกผีพอล้าง
ยายล้างพี่นึกว่าแม่หลวงล้างอุตส่าห์ชมตั้งนานยายล้างไปดูลูกมันว่าโตยังแม่หลวงหมูซื้อไปให้ลูกมันที่ไหน นี่โตแล้วใครจำได้บ้างที่พี่วิ่งไล่จับวันนั้นจำใครจำได้บ้างคะที่ตัวเล็กๆอ่ะนี่โตแล้วนะคะเหลือ2 ตัว เพราะว่าเอาขายให้เขาหมดแล้ว เขาก็ซื้อไปเลี้ยงอะไรในหมู่บ้านนะคะ
มันจะจับของมันได้แล้วค่ะ
มันจำเจ้าของมันไม่ได้แล้ว
เจ้าของมันน่าท่องเที่ยวตลอด
<laughs> เจ้าของมันคือนักท่องเที่ยวอย่างคิดนะไปมาไปมาตลอดดูขนาด2 ตัวยังกินเยอะขนาดนี้
มันกินหมดเลยเนี่ย
หมดสิบุฟเฟ่ไง ถ้ากินไม่หมดไม่อิ่มก็มากินต่อเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องเพราะว่ามันจะไม่เสียเวลาในการทำหลายครั้งเงี้ยค่ะ คือเขาก็แบบว่าทำครั้งเดียวให้ครั้งเดียวมันให้เป็นมื้ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
วันหนึ่งก็ประมาณมื้อเดียวหรือว่า2 มื้ออย่างเงี้ย ทำทีเดียวดีไหมถ้าพี่ทำกับข้าวมื้อเดียวแล้วก็กินทั้งวันนี้ดีไหมคะ
ดี
<laughs> เหมือนหมู
เหมือนหมูเลย
<laughs> ทำหม้อใหญ่อย่างเงี้ยดีนะคะเนี่ยไปค่ะอันนี้แม่หลวงก็กำลังต้มข้าวหมูอยู่ในอะไรนะในห้องครัวโบราณคอกสะอาดมากสะอาดสุดๆหมูดอยนี่สะอาดตัวใหญ่มากตัวใหญ่กว่าพี่ดิ
<laughs>
<laughs>
เสียดายไม่ได้ถ่ายหน้าไว้เมื่อกี้
เอาเหรอ
อืม
ตกใจหมดเลยแล้วก็ตกใจพีทอะอะไรลูกกินเลยกินเลยไม่ยุ่งละเดี๋ยวโมโหเดี๋ยวโมโหอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวนั่งคุยกับคุณยายกับคุณป้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ป้าพาไปดูหมูของพีทที่จองไว้นะคะตัวใหญ่มากหลักหมื่นนะหมูหลักหมื่น
โอ้โห
มีเสียงกิน
นี่มันกินข้าวเหรอเนี่ย
หิวไหม <laughs> ได้ยินเสียงหิวไหมกำลังจะไปดูหมูกันแล้วนะคะซึ่งมันไกลนะคะเราต้องมอไซค์ไปไม่หรอไหมมา
มาเจ้ามา
มาแล้ว
เดี๋ยวมันลงไปลองเข้ามา
แม่หลวงไม่กล้าซ้อนอะไรอันนี้รถพ่อหลวงแม่หลวงไม่กล้าซ้อนได้ไงแม่หลวงรู้ไหมว่าลูกขับรถวิบากมานี่ขนาดไหนแล้ว
เนี่ยเพื่อเดินเดิน
เป็นนี้ฮะไม่มีใครเชื่อใจเลยสักคน
เดี๋ยวให้แม่หลวงขับพี่สอน
แม่หลวงขับเหรอโอ้แค่สตาร์ทก็รู้แล้วอะแม่หลวงจ้ะไปค่ะเราไปดูหมูแต่เราไม่รู้ว่ามันหลังไหนนะคะซึ่งอาจจะไกลนิดหน่อยเห็นไหมมา
พี่ชายได้ไปสุดเท
กลัวแม่หลวงกลัวจะไม่อะไรเดี๋ยวเราไปรอแม่หลวงข้างล่างเดี๋ยวแม่หลวงเดินลงไปเนาะมาถึงแล้วนะคะที่นี่แหละที่แม่หลวงจองหมูไว้นะคะเราจะมาดูกัน หมูของพี่ตัวไหนมาดู แม่สวัสดีค่ะ พระเจ้านะ นี่ตัวนี้ที่จองไว้นะคะ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
มันหมูนะ
ชื่อหมู
แค่นั้นมีก็จะ
ชื่อหมู
<laughs> ชื่อหมูอะ
แค่
แค่คือเนี่ยคือหมูของพี่ที่แม่หลวงจองไว้ให้ที่เราจะทำพิธีเลี้ยงผีนะคะ ในวันที่4ที่จะถึงนี้ก็ฝากอันป้าเขาเลี้ยงไว้เนาะพี่เขาเลี้ยงไว้โอ้มีตั้งหลายตัว
พี่สาว
พี่สาวตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
เอาหน่อมาว่าจะสูญพันธุ์
เอาไว้ผสมพันธุ์คือเขาถือว่าถ้าเราเอาเนี่ยเราต้องเอาหมูแม่แห่แม่หลวงที่มันเกิดลูกแล้วประมาณ2คอกประมาณนั้นนะคะจะทำพิธีได้ไม่ใช่หากันง่ายๆไม่ใช่ว่าเราจะเลี้ยงผีแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ได้เลยนะคะมันต้องดูด้วยว่าหมูเป็นหมูแม่หรือหมูพ่อแล้วก็เกิดลูกกี่คอกแล้ว
เนี่ย อาพวก
เอามาฮะ
อย่าพูดอะไร
น่ารักมากเลยนะ
มาเนาะ มาจะแค่
ท้องมันแบบเด้งๆ
โอ้เท้าขาวด้วยเนี่ยตัวเนี้ย
เออใช่
โอ้ตัวนี้สวย
สองสี โอ้ลูก
พูดมาอะไร
พ่อจ้า
ก็อย่าพูดมาอะไร
นี่ไงลูกมันอ๋อลูกมัน
มาก็โอ้ยดี
โอ้ยลูกมันน่ารักมากเลยอ่ะ นี่น่ารักไหม โอ้ย มาลูกมา โอ้ย
โอ้ตัวนี้ลายสวยมากเลย
ใช่ทำไมมันเป็นสีขาวไม่หรอ
อันนี้这个叫嗯
อ๋อไม่ตื้อด้วยเหรอ
嗯
มันเกิดมาสีขาวเองนะคะ
มันเนี่ยแม่ยโพสี
<laughs> ไม่รู้ว่าเจ้าของจับพ่นสี <laughs> มันออกเกิดมาไม่มีสีดำผสมเลยอะ
เสีย
แต่เป็นหมูดอยทั้งหมดนะเป็นหมูดอยทั้งหมดเลย น่ารักมากเลยอะ อ่ะโอเคเรามาดูหมูของเราแล้ววันนี้นะคะเดี๋ยววันถึงเวลาอีกแค่ 2-3 วันเดี๋ยวเราก็จะมารับ หมูตัวนี้ไปทำพิธีนะคะซึ่งจะบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นพิธีกรรมของทางชนเผ่าพีชนะคะคือก็ไม่ได้แบบว่าจะให้เห็นว่าเป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรทั้งนั้นนะคะแต่คือมันต้องทำเพราะว่าอะไรคะแม่หลวงที่ต้องทำเนี่ยเพราะอะไร ถ้าไม่ทำจะเป็นอะไร
สวยเนี่ย
โซเนก็คือ
โซแร่นั่น
เรียกขวัญ ทำให้อันลูกใช่ไหมเรียกขวัญใช่ไหมคะถ้าไม่ทำเนี่ยจะเป็นอะไร
โมแร่
โอโมได้ตัวก็คือจะไม่สบายพี่จะไม่สบายเป็นความเชื่อของคนแก่เนาะ เราก็ต้องทำตามพิธีกรรมนะคะเพราะว่ามีเชื้อสายกะเหรี่ยงนะคะก็ต้องทำ <laughs> ถ้าไม่ทำเดี๋ยวไม่สบายเขาบอก
มันลุกขึ้นแล้วเนี่ยนะ
<laughs> ลูกครึ่งนะคะลูกครึ่ง <laughs> เป็นลูกครึ่งก็ต้องทำมันมีสายเลือดกะเหรี่ยงแดง
ก็เยบารกะบารกะพลิไม่
<laughs> ครึ่งกะเหรี่ยงครึ่งไทยใหญ่โอ้ยอยากไปด้วยแล้วอะ
อะไรแค่ชีนะ
ใจเย็นนะเดี๋ยวมารับอีก 2-3 วัน รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของนี่เจ้าของตัวจริง
ไปไหนก็จะขอหมูเนี่ย
นะลูกนะ เจ้าของหมู
หมูก็จำจะขอมันได้ละ
หมูจะ สงสารเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันเป็น อะไรนะพิธีกรรมของทางกะเหรี่ยงก็ต้องทำอ่ะเนี่ยเห็นตาดำๆของฉันไม่น่ามาดูเลยจะพาไปดูบ้านญาติพี่น้องเรานะคะ แถวนี้นะคะเขาก็อยู่แถวๆนี้แหละ เนี่ยเขาจะเป็นวิถีชีวิตของคนกะเหรี่ยงที่อยากจะให้เห็นนะคะ ว่าเขาเป็นอยู่ยังไงนะคะ อันนี้ทำใหม่ละอันนี้เป็นบ้านของน้านะคะคุณน้า ดูแม่นี้แล้ว ไปทางนู้นไปดูทางนู้นกันตามแม่หลวงไป ไม่ได้มาเที่ยวนานละ นานๆจะมาที ไม่นานขนาดนั้น นานจะมาที
มาพอได้พอแหวกได้นี่
โอ้พูดได้ทีแล้ว นี่บ้านหลังนี้ก็ยังรักษาทรงความเป็นกะเหรี่ยงอยู่นะคะ
นั่นเพบุมี
เป็นของน้าอาทิตย์
นี่เพบุมี
ก็เป็น ลูกพี่ลูกน้องกับพ่อรู้ไหมเป็นบ้านกะเหรี่ยงจะดูยังไงนี่ จำได้ไหมคะเนี่ยก็คือการดูดวงจากกระดูกไก่เขาจะมีทุกบ้านที่เป็นกะเหรี่ยงเห็นไหมเห็นไหม เขาจะไว้แสดงว่าเขาทำพิธีมา2 ครั้งละแต่บ้านพี่ครั้งหนึ่ง หมอดีค่ะ แถวเลยนะ
แค่เล็กในชา
ทำแมวแค่หมอ
ตัว
เจ้าที่แต่
เต้เว
อ๋อพี่สาวพี่ไม่อยู่ไปทำงานนะคะ
แม่เนี่ยพี่สาวท่าหมอเฮ็ดเราเย
อ๋ออันนี้คือหมอที่หรอ
อืม
เฮ้ยบ้านเขาก็มีรถวิบากที่นี่ต้องมีรถวิบากทุกบ้านนะคะเพราะว่าเส้นทางไม่ดีต้องขึ้นดอยเห็นไหม รถเขาให้แต่คนเดียว เดี๋ยวทำไว้สักคัน
นี่เพชรพาเราตัวนั้นกาแหน
อ่ะพามาดูเล้าไก่ก่อนที่เราจะกลับแล้วนะคะ นี่เนี่ยเขาจะเลี้ยงไก่เป็นทรงแบบนี้เลย เล้าเขาเท่ไหม
นั่นเนี่ย
ธรรมชาติเหรอเลี้ยงรวมกันแบบนี้เลย เหมือนบ้านยายยายน่าจะคิดถึงไก่มากนะคะ
มันได้แล้วมันเนี่ยเราคือกา
อ่ะโอเคนะคะคลิปนี้ก็อยากจะพามาดูหมูที่พี่จะใช้ทำพิธีนะคะแล้วก็มาเที่ยวหาคุณยายด้วยไม่มีอะไรนะคะเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปในช่องมันหลายวันแล้วนะคะโอเคใครที่รักแล้วก็คิดถึงพีชก็สามารถไปดูพีชในเพจลูกพีช Channel ได้นะคะบางทีที่พีชไม่ได้อัปเดตลงช่องแต่พีชก็ยังอัปเดตลงเพจอยู่อาจจะเป็นรูปเป็นวิดีโอสั้นๆก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจลูกพีช Channel นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel เป็นนานๆขอบคุณที่รักและติดตามหนูนะคะทุกคอมเมนต์คือหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจของหนูทุกคอมเมนต์ก็คือเป็นกำลังใจทั้งหมดทั้งมวลให้พีชทำช่องต่อนะคะแล้วก็อยากจะทำคลิปดีๆต่อไปโอเควันนี้ไปก่อนแล้วกันไม่ลงไปแล้วอ่ะนึกว่าอยู่ข้างหลังโอเควันนี้ไปก่อนแล้วกันสวัสดีค่ะ